การเลือกทานอาหารของเราในแต่ละวันเป็นเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของเรามากๆเลยค่ะ ให้สังเกตว่ายิ่งเรามีอายุเพิ่มมากขึ้นในทุกวันทุกวัน ด้วยความที่วันนี้นำได้คุยกับน้อง private ท่านหนึ่งนะคะ ที่ฝึกโยคะที่เราฝึกโยคะด้วยกันเป็นประจำนำได้ให้คำแนะนำน้องว่า เวลาที่เรามีอายุมากขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยเราไม่ได้ต้องการอาหารเพื่อเอาไปเจริญเติบโตแล้วถูกไหมคะ เราไม่ได้ต้องการเอามาสร้างกระดูกให้มันสูงใหญ่แข็งแรง เราไม่ได้ต้องการเอามาสร้างร่างกายให้มันเติบโตขึ้นแล้ว แต่สิ่งที่เราต้องการจากอาหารในแต่ละมื้อในแต่ละวันของเราตอนนี้คือ เราต้องการให้เขาเนี่ยเอามาซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่สึกหรอของเรา เพราะว่าในทุกๆวันที่เราใช้งานร่างกายหรือว่าดำรงชีวิตอยู่เนี่ยร่างกายของเราจะมีการกล้ามเนื้อหดตัวลงทุกวัน อ่อนตัวลงทุกวัน นั่นคือทำไมเราถึงต้องซ่อมแซมเขาให้กลับมาแข็งแรง เพราะเราต้องใช้เขาจนชั่วชีวิตจนตลอดชีวิตของเรานะคะ หรือเวลาที่เราออกกำลังกายอย่างเช่นในการฝึกโยคะ หรือแม้แต่ว่าเราจะออกกำลังกายใด ๆ ก็แล้วแต่กล้ามเนื้อของเราก็คือจะสึกหรอจะถูกฉีกขาดออกไปในทุกวัน ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีการทำแบบนี้ และกล้ามเนื้อก็มีความจำเป็นที่จะต้องซ่อมแซมตัวเองขึ้นมาในตอนกลางคืน สังเกตไหมคะว่า เราจะได้รับคำแนะนำบ่อยๆ และเสมอๆเลยว่า เวลาที่เราทานควรทานอาหารสิ่งที่เราควรทานหลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วคือโปรตีนเห็นไหมคะ เราจะได้ยินข้อมูลแบบนี้เข้ามาเป็นประจำเลย คราวนี้เวลาที่เราจะเอามาปรับใช้กับชีวิตการทานอาหารของเรานำแนะนำน้องไปเลยค่ะว่า เราไม่ควรทานอาหารให้มันเยอะให้มันหลากหลาย เพราะร่างกายเนี่ยจะต้องเอามาย่อยเสียเวลาในการย่อย เสียเวลาในการเผาผลาญออกมาให้เป็นอาหารเยอะแยะ แต่สิ่งที่เราควรจะทำและควรจะเลือกทานคือเลือกทานสิ่งดีๆ เข้าไปในร่างกายเลย เราไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วว่า ฉันอยากกินนู่นกินนี่กินนั่น อันนี้ดีไหมอันนั้นดีไหมหรือกินตามชอบใจนำบอกเลยนะคะ ด้วยวัยอย่างเราเนี่ยค่ะ เราจะไม่กินตามชอบใจแล้ว แต่สิ่งที่เราต้องการที่จะกินเข้าไปหรือทานเข้าไปเนี่ยคือทานเพื่อเอาไปซ่อมแซม ซ่อมเสริม เสริมสร้างร่างกายของเราให้แข็งแรงดีกว่า ดังนั้นสิ่งที่ควรจะทานเลยคือโปรตีนค่ะ แล้วคราวนี้โปรตีน เวลาที่นำแนะนำแต่ละคนให้ทานโปรตีนนำให้ทางเลือกว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะไม่ได้รับโปรตีนจากเนื้อสัตว์เราก็เลือกได้ เราสามารถเลือกทานโปรตีนจากถั่วเห็นไหมคะหรือจากไข่ก็ได้นะคะ และไข่ที่สำคัญเลยวันนี้น้ำก็บอกไปเลยค่ะว่าเฮ้ยไข่ต้มนะดีที่สุด อย่าประมาณว่าอย่ารมไข่ดาวไข่เจียว เพราะว่าเขาคือก็ยังทอดด้วยน้ำมันไข่ต้มดีที่สุดหรือไข่ตุ๋นอะไรแบบนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือที่ทานง่ายๆเลยและเป็นโปรตีนใกล้ตัวมากเลยคือถั่วค่ะ ถั่วลิสงนั่นแหละค่ะ ถ้าเราไม่นึ่งเอง เราจะสามารถซื้อถั่วลิสงได้เห็นไหมคะ ที่มีขายทั่วไปเลยตามท้องตลาด แต่ส่วนใหญ่นำจะซื้อแบบถั่วลิสงที่เป็นเม็ดเขาแกะเม็ดมาแล้วแล้วเอามานึ่งเองเพื่อทานเอง เพราะว่า เวลาที่นำนึ่งเสร็จแล้วนำก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ทานสักประมาณนะคะ วันละ1กำมือของนำซื้อมาเวลาเรานึ่งเนี่ยประมาณโลนึงก็อยู่ได้ประมาณเกือบอาทิตย์นะคะ หรือบางทีถ้าวันไหนนำหิวนำทานเล่นนำก็ทานไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เราจะได้โปรตีนจากวิธีง่ายๆ โดยที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ด้วยนะคะ อาหารที่เราทานนำก็ให้ทุกคนพยายามลดลงไม่ให้ทานถึง3มื้อต่อวัน เพราะว่า นำมองว่ามันหนักเกินไป แล้วก็เราไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสำหรับนำเนี่ยมันจะเป็นการเสียเวลาในการที่นำจะฝึก หรือว่านำจะออกไปสอนโยคะด้วย การทานแบบนั้นน่ะนำเลิกทานแบบ3มื้อมาเป็นเวลาค่อนข้างจะนานแล้วตั้งแต่เริ่มสอนโยคะจริงจัง เพราะว่า นำไม่สามารถที่จะมาทานแล้วสอนได้เลยถูกไหมคะ เพราะว่าเวลาที่เราฝึกโยคะเราจะต้อง กระเพาะเราเนี่ยจะต้องว่างจากอาหารประมาณ1หรือ2ชั่วโมงอะไรแบบนี้ค่ะทำให้นำต้องปรับลดการทานอาหารลงเหลือวันละ2มื้อ และเพิ่งมาไม่นานเพิ่งมาช่วงปีนี้นะคะ ก็จะนำปรับลดอาหารลงเหลือ1มื้อต่อวันแบบนี้ค่ะ ทานน้อยก็จริงนะคะ น้อยมื้อก็จริง แต่ว่าในการทานแต่ละครั้งเนี่ยนำไม่ได้อาหารนำไม่ได้น้อยเลย คือเป็น1มื้อ1จานอย่างเงี้ยค่ะ คือให้เราคิดเลยค่ะว่า ให้เราทานเท่าที่เราอิ่มพอดีท้องณตอนนั้นใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นเกณฑ์ในการทานอาหาร และ การ ทานยิ่งน้อยมื้อลงทำให้เราต้องคัดสรรอาหารที่เราจะเลือกทานตอนนี้อารมณ์ชานมไข่มุกอะไรนำแนะนำเลยว่าอย่าทานเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายถูกไหมเรารู้ทุกเรื่องนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะทำหรือเปล่า การทานน้อยมื้อหรือน้อยเวลาลงเรื่อยๆสำหรับชีวิตที่อายุเรามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แนะนำนะคะว่าทานอาหารที่มีประโยชน์ณวันนี้ณเวลานี้เรารู้แล้วเรามีข้อมูลอะไรมากมายก่ายกองเลยจาก ทุกอย่างทุกแหล่งเรารู้แล้วว่าอะไรมีประโยชน์กับเราอันไหนไม่มีประโยชน์อันไหนทานแล้วสุขภาพดีอันไหนทานแล้วสุขภาพเสียเราก็รู้หมดทุกเรื่องนะคะถึงเวลาแล้วตอนนี้เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้ตอนนี้ค่ะมาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงชีวิตประจำวัน You are what you eat ตามที่เราเคยฟังมา เรากินอะไรร่างกายเราก็จะได้แบบนั้นนะคะ และการที่เราจะต้องลดมื้ออาหารลง ลดทุกสิ่งทุกอย่างลง สิ่งที่ควรกินก็คือแนะนำโปรตีนค่ะ เราก็ทานโปรตีนเสริมเข้าไปนะคะ โปรตีนจะหาได้จากไหนก็ได้ เราทานแบบนี้นำบอกเลยว่าการทานโปรตีนจะทำให้ท้องอิ่มด้วย และเวลาหิว สมมุติว่าเรายังไม่เคยชินกับการทานอาหารน้อยมื้อ เวลาหิวถั่วต้ม ไข่ต้ม อารมณ์นี้เลยค่ะ หรือ วุ่นวายมากมายที่สุดเลยก็เป็นผลไม้นำบางทีวันเวลาที่นำหิวหิวนำก็เลือกทานผลไม้ ก่อนนอนยังเคยทานเลยนะคะ ถ้าหิวอาจจะเป็นฝรั่ง เป็นกล้วย เป็นส้ม อย่างเงี้ยค่ะ เลือกทานในสิ่งแบบเนี้ยเข้ามาให้ร่างกาย ผลไม้อย่างน้อยๆก็เป็นวิตามินเกลือแร่ เป็นสิ่งดีให้ร่างกายของเรานะคะ ลองดูหลายๆแบบหลากๆแบบ แล้วก็เลือกทานอาหารที่ถูกต้องเข้าสู่ร่างกาย ไม่ต้องทานเยอะมื้อแล้ว ลองดูค่ะ ลองปรับใช้วิธีการแบบนี้ดูนะคะ